โอ้ยก็ผีมาบอก308ก็บ่เว้าว่าเลขไงก็บ่ว่าจังไดเนาะปู่เอ้ย
ก็เขาก็บอกว่าซื้อเลขใหญ่ไว้นำนี่เด้อเขาก็ว่าอยู่แต่ว่าคนบ่เอา
ปู่เว้านั่นปู่เว้าเมื่อนั้นปู่ว่าผีมาบอก308นั่นบ่
นั่นละนั่นละ
เออ
บัดนี้เขาก็ว่าซื้อเลขใหญ่ไว้ร่องไว้นำเด้อเขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ
โอ้ย
มีผู้สนใจเลยเอาตัวตัวเขาอีก
บ่มีผู้สนใจเพิ่นไปเอาแต่โต 971โอ้ยจะว่าผมลงคลิปผมมานั่งเบิ่งคลิปบัดนี้
เออ เออถือทั้งบนทั้ง
ผมมาไล่เบิ่งคลิปย้อนหลังอ้าว
ถือทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
<laughs>
วันนี้80 ก็บอกอยู่เห็นว่าแม่อยู่สมมุติเขียนไว้
โอ้ยจะว่าโอ้ยนายเด้ว่าซั่นดอก
80ก็บอกมือเดียวกันเลย
ครับ
ว่าเป็นเลขอันนี้ซะหาน้อยซะ
ห้าน้อยจ้าที
มือสุดท้ายมันเคยเป็นเลขไงเด้อข่อยว่า
ครับ
บวกห้าน้อยข่อยก็วางสิเนาะ
ครับ โอ้ยจะเป็นผาดอย่างมหาศาลสักแนวซะเว้ย
นั่นน่ะ
บ่อดพ่อปูบ่เว้าเด้ใครเด้ปูเว้าอยู่นี่นะบ่เอามาใส่ใจนี่นะ
นั่นละเขาบอกอยู่
เป็นตะศูนย์หลาย
มันนี่เป็นเลขไงพร้อมเด้อเอาข่อยว่านั่นน่ะ
ครับ
ว่ากันเอาซื้อไว้เนี้ยกันไว้เนี้ยข่อยว่าน่ะ
ครับ
ผู้เขาเจ้ากันเขาก็ได้เด้อ แต่ผู้ถือ
ผู้มีผู้ใดบ่ล่ะปู
นี่ปัน
ผู้เบิ่งคลิปเฮาน่ะได้อยู่นี่แม่นบ่
ได้เขาเจ้านั่นเลย
ผู้ใดอยู่โอ้ยแต่ว่าผู้มาถ่ายนี่นะดึกเอาแต่971ว่าซั่นเนาะ
ผู้อยี่นี่ก็ได้ผู้ละ20,000อยู่ได้ล่ะเขาเจ้าได้เขาก็บอกกันเนาะ
บ่
มันที่เป็นเลขง่ายพร้อมเด้อข่อยว่าน่ะมันจะหาน้อยเด้อข่อยว่าสิ
จังว่าปู่เว้ามื้อนั้นจังแม่นปู่เว้าว่าจังได มิ่งใส่ได้23กับ971แล้วมิ่งใส่รถแล้ว
กัน เขาเจ้าก็โทรเอาเนาะ
ครับ
หาน้อยมือใดมือนี้มือตัวใดหันเนาะ
เมื่อนั้นฝันว่าจังไดผมก็ลืมความฝันปู่กันนี่ฝันว่าอันผู้ใดมาบอกก็
เอ้ยผีเขามาขอส่วนบุญ
เออแม่นแม่นนั่นเนาะปู่
ผีมาขอส่วนบุญเลยข่อยก็เลยหยาดน้ำใส่ปากให้มัน
ครับ
มันก็เขียนเลขให้038ก็วางสิ
<laughs> โอ้ยเนาะคาดสิบ่ได้เนาะปู่ โอ้ยอุกอังนำ เว้าแล้วก็ได้
มันจะละมันจึงจะละมันดึงหนีวะ
ครับ
มันมีคนมันคนหลายคนเนาะ
ครับ
คนหลายคนผู้มีโศกก็ดึงกันหนีมันบ่
ผู้มีโชคก็ดึงกันหนีก็บ่เป็นหยังดอกความหมายกับผู้ถือเพิ่นก็ถืออยู่
ถือกระถือผู้ถือกระถือ
บัดนี้เซาเว้าเลี้ยงห้าน้อยเด้อมันปู่นะ
บ่บอกแล้วฮะน้อย
โอ้
มื้อเช้าโทรมาเขาก็ เช้าบอกเรา
เซาเลี้ยงห้าน้อยกับเล่าถอยสักวันห้าน้อยกับเล่านี่เพราะว่าเลขถืออยู่คนแปลไปไล่ไหม
แปลมา แปลมัน คือว่าเสียวเลขให้เจ้านะเขาเจ้าโทรมา
ถือฮอด 3ตัวทั้งบนทั้งล่างหมดนี่038เฮ็ดจังที่วางเลยซั่น
นั่นละถือเบิดแล้วถือเบิดคำโต
ถ้าแม่นซื้อถืกบนถืกล่างถืกสามตัวพร้อม
ถือสามตัวพร้อมแล้ว
แม่น คันผู้ใดว่า อัน เฮาเว้าเรียนนี่ให้ไปย้อนกลับเบิ่งคลิป ให้ไปย้อนกลับเบิ่งคลิปว่าปู่ได้เว้าบ่ได้เว้า ได้เว้าอีหลี ผมก็ยังได้ถามอยู่ตกลงสิเป็นเลขห้าน้อยหรือเลขใหญ่ผมยังว่าอยู่นะปู่นะ
โอ้ยแม่นอยู่เขาว่าทั้งน้อยทั้งเล็กไงคือกันไว้เขาว่าน่ะ
ครับ โอ้ยเป็นแต่น่าเสียดายไหมล่ะก็ได้
มันก็เข้าคู่งวดน่ะแต่ว่าเอามันฟาดงวด ฟาดวุ่นวายนี่ล่ะ
ครับ
ไม่หยังวุ่นวายข่อยบอก4 ทุ่มจะโทรมาก่อนข่อยมื้อเช้าโทรมาขอโทษข่อยอยู่มื้อเจ้าขอโทษ เลยว่าขอโทษแล้วว่า
<laughs> แล้วว่าเพื่อนว่าคันปู่ได้เลขนี่มันเข้าโลดยังว่าแต่มันสิเข้าหยังต่อหยังเท่านั้นทั่วหมาย
มานี่เขาอันนั้นอัน71ก็ไปเขาใส่ล่ะออมสิน
ออมสินพุ่นน่ะออกอี
เขาเจ้าก็ถืออยู่แล้วบัดนี้ เขาเจ้าก็ถือได้ออมสินผู้เขาเจ้าโทรมาบอก
บ่ผู้ถือออมสินก็มีออกออมสินก็ออกเนาะ ก็บ่ได้ว่าหยังดอกเฮาพลาดเองนะ
พลาดเองข่อยก็พลาดคือกัน
เออ
พลาดคือว่าข่อยบ่เน้น
เอาละพลาดเองแต่ว่าคลิปน่ะได้ลงอยู่ผู้เอาไปจดไว้ถืกโทรมาว่าถืกก็มีนี่เดี๋ยวนี้
เอาก็ส่งบางโทรศัพท์ก็แม่ก็ส่งให้เขาเจ้าก็ยังเขาว่าอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย
อัน
เขาไล่เข้าไป
อัน038น่ะ ถืกนำอาเหมือนกัน
ส่งไปไล่นะ
โอ้ยเนาะมันจะเสียดายสิดิปู่ จังว่าสิเฮ็ดจังได๋งวดสิมานี่มันสิได้แขนๆ สามตัวซะคือจัง308งวดมื้อนึงนี่ซะนี่
มันก็สิได้เก่าหั่นล่ะ
เนาะปู่เนาะ
จ่อก่อน
ได้อยู่ดอกเนาะ
ไอ้ที่เขาไปมันได้ทุกงวดนี่วะ
ครับ บ่ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
ฝันดีอยู่ไม่ดีอยู่แต่ฝันเลขฝันนิมิตดีอยู่
นิมิตดีอยู่แต่ว่ายังบ่เป็นเลข
นั่นเป็นเลข นิมิตดีมีคนมาอย่างอยู่
บ่ โอ้
เดี๋ยวข่อยนี่มื้อเจ้าข่อยเทถนนนี่มันสิจักกันละมันสิยาวเท่าใดเทสุดนี่คือเป็นเลขเลย
บ่ เทถนนสุดนี่
แม่น มันได้จักตารางเมตรนี่เอาเลยนี่
ครับ
คือพระประธานเขาเจ้ามาซื้อมา 80,000 ออก 80 เลยน่ะ
เออ แม่นแม่น พระประธานเนาะ เขาเจ้าซื้อ 80,000 บ่
ฮะ
พระประธานเขาเจ้าซื้อมา 80,000 บ่
80,000 ข่อยเห็นบัญชีเขาเจ้าพร้อมเลยเขาเจ้า
ว่า
ว่า 80,000 นี่ก็ตรงๆ เลย
โอ้ เขาเจ้าซื้อมา 80,000 ออก 80 เลยติ
นั่นล่ะ
โอ้ มันจังหลายแต่ฝันนี่ล่ะ ฝันว่าผีมาขอส่วนบุญนี่ล่ะเว้ย เนาะ
หยดน้ำเขา หยดน้ำเขาพร้อมเนาะ
ผีมาขอส่วนบุญ จังไดก็ว่า ออกทั้งบนทั้งล่างน่ะเนาะ ความหมาย แต่ว่าเฮาผันบ่เอามาใส่ใจซะ
นั่นน่ะ
เออ ข้าไปมักนำ 971 พี้แล้วเนาะ
ก็ว่าฝันดี ฝันดีเนาะ ได้เลขมาเนาะ
ครับ
ฝันดีแล้ว มันถืกบ่ เขียนไว้ถืกบ่ตัวเนาะ
<laughs> ความหมาย แต่ว่าในฝันก็บ่ได้บอกว่าเลขตัวใดสิถืกเนาะ อันบ่
แม่น
มีแต่ว่าฝันดีซื่อ บ่ได้ว่าเลขตัวใดสิถืก
เออ ข้อยก็บ่จักว่าศูนย์ตัวใดมันสิออกคือกัน
โอ้ย ไปลอยออก 308 บัดนี้ โอ้ย เนาะ จังว่าผมเสียดายว่าซั่นนี่เดี๋ยวนี้ บ่ทันเป็นคลับคล้ายคลับคลาว่าสิเป็นตัวใดบ่ปู่ เดี๋ยวนี้พอได้เอาไปเสี่ยงบ่
มันคลับคล้ายคลาอยู่ แต่ว่ามันคือสิมีศูนย์คือเก่าน่ะวะ เลขมัน
มีศูนย์คือเก่า ลองวางดูล่ะปู่
อันข่อยบอกว่าเลยศูนย์นี่ 020 เลย 020
บอกไผบอกเมื่อวาน
บอกโทรมาว่าหาน้อยข่อย
020ว่าฮานอยปู่บอกเนาะ
นั่นแหละมันแสดง
โอ้
มีจังซี่ล่ะ แต่ว่าท่านบ่ทันฟันธงเลยบ่ทัน
บ่ทันฟันธงแต่ว่านิมิตเป็นจังไดเขาเจ้าเขียนให้บ่คือไอ้เขาเจ้ามาบอกเป็นโต
ขึ้นใส่ตานี่แหละเนาะ
ฮะ
มันขึ้นใส่ตานี่แหละ
โอ้มันขึ้นใส่ตาคือเก่า
แม่น
020บ่ปู่
แม่น
งวดนี้ก็ยังสิติดศูนย์อีกอยู่
เขาก็บอกว่าสิเนาะเลขที่ออกบัญชีธนาคารของหลวงพ่อได้ว่าซั่นเขาว่า
ครับ
เลขมันก็020เนาะทั้งหน้ามันเนาะ
ครับผม
ทั้งหลังมันก็885
ทั้งหลังเป็น885ติ
แม่น
ทั้งหน้าเป็น020บ่
แม่น
น่ะ
เขาบอกจังซั่นเด้
เขาว่าในหั่นบ่
แม่น
เขาว่าในนิมิตนั่น
ในนิมิตน่ะเลขที่ออกบัญชีธนาคารของหลวงพ่อได้ว่า
มันสิออกทั้งหน้าหรือทั้งหลังเท่านั้นติบัดนี้
แม่นแต่ว่าข้อยเห็น020
โอ้ปู่เห็น020
แต่ว่าข้อยมันท่องเด้ข้อยบ่ทันปล่อยเลขเด้
<laughs>
แต่ว่าข้อยบ่ปล่อยง่ายเด้
บ่
ฝัน
ยังบ่ฟันไงมันตัว
บ่
ยังบ่ฟันธงแต่เว้าสู่กันฟังอยู่ว่านิมิตจังซี่เนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น
020กับเลขทั้งท้ายมันเป็นตัวใดก็ปู่
885
885
แม่น
บ้า885ก็ใครอยู่ดิปู่
ก็งามอยู่แล้วนี่
ครับ
งาม
85นี่ แต่ว่า88บ่งามดอกแต่ว่า85งามอยู่
8 สองตัวก็มาหาเทียบอยู่ท้าย
หรือสิเป็น82ถ้า82ตัวคืองวดนั่นบ่
บ่เป็นหรอกมันบ่เป็นหรอกมันแปดอยู่ข้างหน้าเด้
8อยู่ข้างหน้าติ
เออมันแปดแปดข้างหลังมันก็แม่นอยู่
แม่นนี่ดีน่ะเว้าแล้วก็ได้ โอ้ยเสียเว้ามายังเสียดาย3ตัวบนบ่เศร้าอยู่308เนี่ย
ผู้มีโชคก็ได้อยู่
เอะใจอยู่ดิผมก็ว่าสิซื้ออยู่ดิเอะใจบ้าเนี่ยสิซื้อหรือบ่ซื้อเนาะผลสุดท้ายบ้ามันบ่กล้าออกทีละ2ตัวดอกเลขออกตัวเดียวเท่าละเลขนี่ว่าซั่นดอกก็ยาวใส่ทนตัวปู
นี่ดีดอกนี่ดีอยู่มันขึ้นเลขที่เขาอีกเขา
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ทันท่องเป็นโตมัน
ครับ
แต่เกี่ยวเท่านั้นล่ะเกี่ยว
ฝันเกี่ยวก็คือเป็น020เนาะ
เออเขา
กับ885
แม่นเขาว่าเลขบัญชีหลวงพ่อแล้วเขาว่าหมายเลขบัญชีหลวงพ่อมันก็มีตัวหน้าตัวหลังเท่านั้นเนาะ
ครับ
เขาก็จำได้ว่าก็ตัวเนาะหมายเลขบัญชีเขาเนาะ
ครับ
มันบอกว่า
เอาก็ถามเบิ่งเดี๋ยวอีกจักหลายจัก2 3 4มื้อก็ค่อยสิเข้ามาใหม่กะเทียปูฝันปูหยังเนาะ
อาทิตย์หนึงซะไอ้อีกอาทิตย์หนึงอาทิตย์หนึง
อีกอาทิตย์หนึงพุ่นบ่
แม่นเขาเข้ามา
คือสิโดนแต่คือสิคิดฮอดแต่
ว้ายเขาเจ้าบอกว่าทางว่าจะเผาลงไว้เด้อซื้อเลขไว้ว่าอาทิตย์หนึงเขานัดเขาเจ้า
ว่า
เออการอาทิตย์หนึงมันสิได้เลขแล้วที่มันบอกข่อยบอกเจ้ามื้อ
ครับ
อาทิตย์หนึง
โอ้จักอาทิตย์ซะเนาะนี่มันเลขออกมานี่หลายมื้อแล้วดิปูนี่
มันจะสองมื้อนี่เนาะ
สองเนาะสองมื้อสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อหกมื้อเจ็ดมื้อเอ้า
มื้อนี้ ฮะ
ฮะ
มื้อนี้วันที่3เนาะ
วันที่3บ่3กับ4 5 6 7เอาวันที่8ซะ
8
เนาะ วันที่8จ้ะนะ
จักมือวันที่8
โดนและ FC สิขึ้นฮอดปู่
สิฮอดอยู่แล้วแต่ว่าข่อยบ่อยากให้ข่อยออกไว้ก็ <laughs> มันซื้อบ่ได้ข่อยว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ย่านี่ถืออยู่20,000นี่
โอ
เพิ่นซื้อ้ 038ข่อยก็
ใครอยู่
นั่น
บอกเนาะ
038แหม่
ถือทั้งตัวทั้งบนทั้ง
เนาะ
โอ
ล่างนั่น
้
เนี่ยเอาส่วนอันนี้
ถ้ามันได้83แม่งสิคักก็เลย
เนี่ยสวมหน้าผู้ถึก038เมื่อนั้นก็ได้
<laughs> งวดที่หาแล้วนะยันมาถืออยู่
เคยเห็นแต่971กับ23มาสั่นอันนี้ผมไม่ได้ลงเด้อ308พ่อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ลงเพิ่นบ่ได้บอก
ผมไม่ได้ลงแต่ว่าปูบอกอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงเป็น
เลขมันหลาย
ตัวเลข
เลขมันหลายตัว
แต่ว่าคำเว้าปูได้หันนะมีอยู่
สิเป็นห้าน้อยมันสิเป็นหยังแน่
ในคลิปนะคำเว้าปูมีอยู่
นี่อยู่
เราเว้าความฝันสู่ฟังว่าอันผีมาขอส่วนบุญนะ
นั่นแหละ
อัน308นี่ ได้ลงอยู่ผมก็ยังได้ถามว่าตกลงมันสิเป็นเลขไงหรือเลขอีหยังผมยังได้ถามอยู่เมื่อนั้น
เพิ่นเกิดมา
ปูก็เลยว่าแล้วแต่หมู่เจ้าแล้ว
ข่อยบ่มั่นใจมันสิเป็นฮานอยที่เป็นเลขไงข่อยก็วางที่เนาะ
ครับ
ข่อยก็วางที่ตัว
อันนี้ก็เลยไปร้อย
ครับ
ซื้อเลขไงร่องไว้นำนี่เด้อข่อยวางกันไว้ข่อยวางที่
ครับ
แต่มือรุ่นก้อนเลขออกสองมือปูว่าปูฝันเห็น038แดงๆปูมาเป็นปล่อยเป็นห้าน้อยเนาะค่ะเนาะผมจำได้อยู่ค่ะ
เออนั่นล่ะนั่นแดง เออนั่นล่ะเออนั่นแดงครึ่งนั่นกับ
ค่ะ
ครับ
80นั่นกับ78นั่นบ่
ค่ะ
ครับ
นั่นมันก็ออกเลขเล่ามื้อนั้นพร้อมเลขเล่าก็81พร้อมเด้น่ะ
ค่ะ
ครับ
มื้อนั้น ไปเบิ่งยังสมมุติตาบุญนั่นเขียนไว้หั่นไปยัง
เออ
จึงครึ่งอยู่นี่ทั้งบนทั้งล่างด้วย
โอ้ยยังไง แต่ว่างวดนี้เอาไปห้องท่องสักวัน2 020กับ885เอาไปห้องท่องสักวัน ลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปนั่นลองเบิ่งสักวันพ่อพี่น้อง คลิปนี้เอาสั้นๆอ้อเจาะซ้ำนี่แหละ
ตอนนี้ตัวเทพผลอยู่เนาะ
ครับ เทปูนอยู่ปูกับเทปูนอยู่ค่ายากเทปูน
มันนอกลอกมันแล้วก็ได้
ปูเพิ่นก็นัดอีกวันที่ปุระวันที่8สิมาหาเพิ่น วันที่8คือสิได้ตัวเลขอยู่ แต่ว่าเพราะฉะนั้นเวลาเบิ่งคลิปนี่ต้องฟังนำครับบ่แม่นว่าสิแต่เบิ่งแต่ตัวเลขโลดบ่แม่นต้องฟังนำว่าปู่เว้าอยู่ช่วงใดช่วงใดผมบอกตลอดได้ว่าเวลาผมเว้ากับปู่ให้ฟังดีๆเพราะว่านิมิตปู่เนี่ย เฮาต้องวิเคราะห์กันเอาเองนะแต่ว่าส่วนเลขนะปู่เพิ่นก็ให้ชัดเจนอยู่ดอก เพิ่นให้ชัดเจนอยู่เพิ่นก็เว้าเป็นตัวเป็นตัวนี่ละเลขก็ได้บ่แม่นว่าให้ตีความฝันเอาดอก แต่ว่าตัวเลขใดเฮาสิหยิบมาลงทุนนี่ล่ะข้อสำคัญอ้าวหมาเข้าไปเหยียบพุ่นแล้วบัดนี้ปู่
เอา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  โอ้ย
หมาเข้าไปเหยียบปูนแล้วบัดนี้
มาไปไทยแล้วแต่ไทยนี่แหละ
อืม
อืม เอาอาจารย์ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ซั่นตัวคลิปนี้ก็ได้เนาะปู่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 8 พุ้นเราค่อยสิมาให้เน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่า
เขาคือเก่านั่นแหละ เขาคือเก่า
เขาจังได๋ผมคิดว่าสิเข้าอยู่ งวดนี้ผมยังคิดว่าเลขปู่สิเข้าที่ผมฝันดี แต่ว่าบัดนี้มันบ่รู้ว่าสิไปเข้าตัวใดนี่ นี่ก็มัน
มันก็บ่หลายตัวเด้เนาะ คัน
บ่หลาย มีเลขสองหาง สองหาง สามตัวปู่มี 971 แม่นบ่
แม่น
แล้วก็มี 308 เท่านั้นนี่เลขปู่ เลขล่างมี 23 ตัวเดียวพร้อม
อันนี้บ่มีหลายตัว คนก็คอมเมนต์มาว่า ปล่อยบ่ถืกปล่อยหยังบ่ว่าอยู่ โอ้ย
เอา
ไปจักว่าตัวมันสิออกแบบนี้
เออ
ปล่อยตัวมันออกมาเนี่ย
เออ
ไปจักตัวแล้วมันออกแล้ว พอได้มั้งซั่น บอกไปซั่นตัวนั้น หมายถึงว่าข่อยซั่น หมู่เจ้าจะซื้อตัวข่อยวางสิ
ครับ
ก็บอกกลับขึ้นไปเลยข่อย มันคือหมู่เลยตรงๆ ครับ เลย ใส่ตรงๆ กันนี่
<laughs>
อันเจ้าผู้เจ้าก็ถือหาซื้อเลขผู้อื่นเขาก็วางสิแหล้วเนาะ แม่นบ่ล่ะ อันคนเขาเป็นหยังเขาเจ้าเข้าใจอยู่ มีผิดมีถืกเขาเจ้าก็ว่าอยู่
บ่ บัดเปลี่ยนจังซี่ ลางคนก็บ่ได้เบิ่งสู่คลิป เพิ่นบ่ได้กดกระดิ่งไว้นะ เวลาลงคลิปไปเพิ่นบ่ได้เบิ่งสู่คลิปเด้ปู่
มันจะฟังของหมู่เว้าบ่
ครับ เปลี่ยนซั่นเด้ คันเฮาบ่ได้เบิ่งสู่คลิปเนี่ย ช่วงติดตามความเคลื่อนไหวตัวเลขปู่นี่พลาดโลดดิ
พลาดนะ ข้อยก็บอกว่าติดตามไปเด้อ ว่าข้อยว่า
ติดตามไว้สู่คลิป
เจ้าว่าเจ้าให้ข้อยบอก เจ้าบอกเลยติดตามเอา ข้อยว่าน่ะ เข้าไปหาบุญพระโชคพระรวย ข้อยว่า
ครับ
ข้อยบอกอยู่เด้
เพราะว่าคำเว้าทุกคำที่ปู่นี่ ผมบันทึกไว้เบิด ได้ลงไว้ให้ฟังเบิด
สิมาถามโทษแล้วข่อย ผมมีเวลาสิมาตอบผู้เจ้าปานนั้นเด้ งานข่อยบ่อึดบ่อยากมันเป็นก็ได้
ครับ
งานข่อยยังขึ้น งานข่อยก็หลายนั่นเนาะ โยมอยู่ซื่อคิดออกกดมาโทรมาเลย <laughs> พระมีงานมีบ่ได้ว่างเด้พระนี่
พระก็บ่ว่างแล้ว พระยากนำสร้างวัดอยู่นี่
พระสร้างเนาะ <laughs> มันพระอยู่ซื่อเนาะ
ครับ
นี่แหละพระโยมจะสุบุกกับโยมนี่ตลอด
ครับ ตอนนี้ก็กำลังเทคอนกรีตครับพ่อแม่พี่น้องครับ หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ โอ้
มาบรรณาเลยบ่มีดอกดินติด
ครับ
ล้อรถบัสแล่นเข้าฝุ่นจอดหมดปูนเลย
โอ้ย อย่าว่าพลาด พลาด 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 งวดวันหนึ่งพลาด 308 บ่ได้ซื้อ โอ้ ฟังเต็มสองหูเลยดิ อัน 308 แต่ว่าบ่ได้ซื้อนี่มันเป็นตาเหลือใจแท้ดิ
มื้อก่อนหวยออก หันหวยออกสองมื้อปู่
เออ สองมื้อ
แดงจึ่งครึ่ง 038 ปู่เอามาเป็นห้าน้อย ปู่ว่า โอ้ แค่สั่งก็สิเต็มๆ นะปู่
เออ เต็ม ก็ฝันดีฝันดีเนาะฝันดีตัวมันเด็กปล่อยเหล็กมันก็มีอยู่เนาะ
ครับ ถึกสามตัวพุ่นละถึกทั้งบนทั้งล่างพุ่นละคันแม่นผู้เอาเป็น
ถือบนถือ
แต่วันนี้เฮาผันมาคาดสิบ่ได้ปู่อย่าไปเว้าหยังหลายคาดสิบ่ได้
เพื่อนมือโศกมัน
ผันไปคะนิ่งน้ำ917พุ่น คาดสิบ่ได้
มันก็มันหลายเนาะทั่วเนาะคันมันถือออกตัวนี้ยากมีอะไรมันทั่ว
ครับ
ประเทศเนาะ ดังทั่วประเทศเนาะ
ครับ
ดังคนแม่น้ำหนึ่งคนเนาะแม่น้ำหนึ่งเอาเหล็กผมกอไปนั่นคือกันเนาะ <laughs> ที่ว่างเลย ดังฮอดคนเลย
อันน่ะจังว่าโอ้บัดนี้ พลาดยังไงเอาบ่เปลี่ยนหยังดอกปู่เอาไม่ตัว
ไม่เห็นแล้ว
งวดที่มามันสิถึกอีกอยู่เดี๋ยวนี้ผมว่า
ก่อนดีก็สิ
งวดหน้าถือแล้วล่ะปู่บัดนี้
ครับ
มันกับพ่อหน้ามันก็ถือเลยค่อยกันเอาเป็นมันสิมีขันบ่ขันหลายหางก็ถือนะ
ครับ ครับ
ขันว่าหางเดียวมันจะพลาดแน่ข่อยยังบอกกันเลย
ครับ
ขันบอกว่าโอ้ยเนียนตัวหางเดียวนะเพิ่นว่าอยากได้มันข่อยตรงๆ
ครับ
สินะ
ครับ
ข่อยสิจันมาใส่อีหมูเจ้าคักกันนะ <laughs> ข่อยเป็นพระธรรมดานี่เนาะ
เออ
แม่นบ่
ครับ
พระนิมิตธรรมดานี่ฝันธรรมดานี่ ธรรมดา
เอา งวดสิมาค่อยล้างแค้นใหม่เฮา อืม
แต่พอได้ยินแต่กับหูยังบ่ซื้อได้ล่ะโอ้ยหลวงพ่อบอกอยู่แต่บ่เอายังมีอยู่เลย
โอ้ ครับ
มันเป็นซั่นเลยผมมักเก็ดนึงเนี่ย
ครับ
<laughs> ทั้งอุดรเขาเจ้าโทรมาอยู่มักอยู่
อืม
บอกให้ฟังอยู่แต่ว่าบ่เอา หมอนสามหน่วยมือฟันทีแรกเขาก็เจ้าตีใส่30เขาเจ้าก็ถือนะ
ครับ
นั่นอยู่แม่ตะเคียนฟันเกี่ยวในหมอนสามหน่วย
อืม
ผู้เขาเจ้าสลัดซื้อ
ผู้เขาเจ้าสิโชคมันเอายังไงเนาะ
นั่นแหละ
อืมงวดวังนึงนี่เก็บคิงหลายเติบอยู่ผมก็เลย
คนหลายอยู่คนต่อ6-7 หมื่นไปทางคนซื้อน่ะ
<laughs>
บ่เป็นหยังว่าหั่นสบายว่าหั่นถืองวดก่อนแสนกว่า2-3
อืม
แสนบ่เป็นเงินนะ
ครับ <laughs>
ก็มันก็ได้หลายงวดแล้วเนาะเขาเจ้าก็ได้เนาะ
สามงวดเนาะสามงวดบนล่างมา
มันก็ถือแล้วมันก็พลาด
มันได้บนล่างสามงวดมามีงวดวังหนึ่งคันว่าพลาดว่าพลาดดอกเฮาหลุดเอง
รุดเองรุด
เฮาหลุดเองเฮาหลุดเฮาบ่เอามาซื้อนะผู้บอกอยู่แต่เฮาบ่เอามาซื้อ
จังว่าจักมาถามหาน้อยข่อยบาดนี้มันไปทางนั้นนำ
อืม อืม
มันก็เลยจิตมันฟันเฟี้ยงมันก็จักสิเอาตัวใดไปเขาเจ้าเนาะ
<laughs>
ได้มากก็ตีใส่นั่นเนาะ
อืม
นั่นบ่ขึ้นมาแดงๆก็ยังตีใส่หาน้อยอยู่เนาะ
ครับ ครับ
แต่เขาก็ตีใส่เล็กใหญ่เด้ รอสิออกนะ มานี่ไปตีใส่ให้น้อยไป
ครับ
<laughs> มันก็เลยพลาด
ย่านได้เอาคลิปเก่ามาลงให้เขาเจ้าเบิ่งใหม่อยู่เดี๋ยวนี้ คลิปที่ปู่เว้าว่า อัน
ที่
308ผีมาขอส่วนบุญน่ะ
ลง
คลิปเก่าผมยังจงไว้อยู่เดินี่
ลงไว้ก็จะเบิ่งตัว
ครับ
กันว่าหลวงพ่อตัว
มัน ผมไปนั่งไล่เบิ่ง ได้ยิน แฟนผมบอกว่าปู่บอกเลขถืกอยู่นี่ อันบุญพารวยว่าซั่น บอกถืกจังไดเดี๋ยวนี้ปู่บ่ให้ซื้อ 971 ซั่นดอก มาเปิดเบิ่งคลิปนำก้น โอ้ย แม่นนี่ดี สร้างเป็นแท้เนาะบัดนี้ว่าซั่นดอก คือพลาดแท้เนาะ จำได้ เขาก็จำได้ อ๋อ ว่าซั่นดอก ถึงบางอ้อเลย เอา สำหรับเลขงวดนี้ก็เลขปู่ก็สรุปถิ่มท้ายไว้เด้อ พ่อพี่น้องเด้อ เพิ่นได้มาเว้าสู่ฟังแล้ว ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง 020 กับ 885 อันนี้เพิ่นบอกว่ายังบ่ฟันธง ปู่ก็ว่ายังบ่ฟันธง อันนี้เอาไป อันเป็นออเดิร์ฟซะก่อนว่าซั่น เอาไปซีมเบิ่งซะก่อน ปู่นัดวันที่ 8 ปู่นัดก็ได้ วันที่ 8 นี่เอาจังๆ งวดสิมานี่นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเวลาเบิ่งคลิปปู่ก็ซอยฟังซอยกัน ซอยวิเคราะห์กันไว้ ซอยกันไว้ แต่เตือนสติกัน คอมเมนต์ใต้คลิปมา พ่อแม่พี่น้องครับ มันสิบ่ได้ลืม บ่แม่นหยังนี่ อันนี้แอดก็ยอมรับว่าลืมอีหลี อัน 308 นี่ก็ได้ แต่บ่ซั่นก็ โอ้ย คาดสิบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คาดสิทุกข์บ่หอนมี เป็นซั่น เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิจบการนำเสนอไว้ส่ำนี้ล่ะ บัดนี้ก็ได้เนาะ เอา จังใดก็ขอบคุณปู่หลายๆ เด้อ ปู่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ไม่ได้ยินเลยว่าซั่น เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวผมสิสรุปให้ฟัง เพราะว่าปู่ก็บ่ได้เว้าแฮง เทิงรถเทปูนดังควักๆ อยู่ มันก็สิบ่ชัดเจนปานใดพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้สิสรุปท้ายคลิป แต่ฟังท้ายคลิปบัดนี้ เลขปู่ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังต่องวด แต่ว่ายังบ่ฟันธงเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เลขที่เพิ่นให้มาก็คือ 020 กับ 885 งวดนี้นะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ฟันธงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ยังบ่ฟันธง แต่ว่าวันที่ 8 เพิ่นสิฟันให้ เดี๋ยวก็ถ้าติดตามวันที่ 8 อีกทีหนึ่งว่าปู่สิฟันตัวใดนะครับ เพราะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่แหละครับ ข้อสำคัญนี่กดติดตามไว้ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ คันเฮากดกระดิ่งปั๊บแม่นบ่ครับ เวลาผมลงคลิปปั๊บจังซี่มันก็สิเด้งขึ้น พ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้ผิดพลาดเลย เพราะฉะนั้น เวลาเบิ่งคลิปปู่กระเบื้องแตกนี่พยายามฟังซอยกัน พยายามฟังซอยกัน ฟังว่าเพิ่นฝันว่าจังใด เพิ่นได้เลขตัวใดแน่ เฮาก็ติ๊กไว้ ติ๊กไว้ ติ๊กไว้ โอ้ย แอดพลาดหลายงวดบางหนึ่งเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิจบการนำเสนอส่ำนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมครับ วันที่ 8 ก็ค่อยว่ากันใหม่ สำหรับตัวเลขปู่กระเบื้องแตก ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดว่าซั่นก็ได้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ก็ได้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ